สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้มาแนะนำ trick Cookie Run แต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมจำลองเสมือน UgPhone นั่นเองนะครับ สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ทั้งในมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับ โปรแกรมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ช่วงนี้มังกรมานะครับ เราก็ต้องเปิดมือถือฟาร์มหากระปุกหมีทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ก็อาจจะทำให้มือถือเนี่ยทำงานหนักได้นะครับ UgPhone ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็อาจจะทำให้มือถือเนี่ยจากที่ทำงานหนักนะก็ทำงานเบาลงนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เครื่องเนี่ยไม่ร้อนไปมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เกริ่นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้นะ ก็เป็นลิงก์ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกโหลดผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้นะครับ ก็จะได้ 488 เพชรนะครับ สามารถเอาไปลดราคาได้ 20 บาท หรือเอาไปต่อเวลาฟรีได้นะครับ พอคลิกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมี Google กับ Facebook ให้ล็อกอินนะครับ ส่วน iOS เนี่ยอาจจะต้องไปเข้าเว็บของ UgPhone นะครับ แล้วก็ไปทำการดาวน์โหลด แยกอีกต่างหากนะครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเข้าแอปไปเลยนะ ก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ให้เรากดปุ่มคลิกรางวัลไปรับรางวัลด้านล่างก่อนเลยนะครับ พอคลิกแล้วนะครับ เราจะได้ 250 เพชรมาครอบครองทันทีนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดคำว่าซื้อครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ 250 เพชรเนี่ยทดสอบฟรี 4 ชั่วโมงดูก่อนได้นะครับ ว่าเอ้ยมันดีจริงไหมหรือมันยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นหลากหลายให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละอันเลยนะครับ อันแรก UVIP นะครับ ก็จะเป็นราคาถูกสุดนะครับ ตกวันละประมาณ 10 บาทนะครับ แล้วก็เขามีสเปคให้ดูข้างบนด้วยนะครับ ว่าอะไรยังไงถ้าเรามาปล่อยแค่คุกกี้ เราไม่ได้อะไรมากก็ซื้อระดับต่ำสุดก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นเกมอื่นด้วยแล้วเป็นเกมที่ต้องฟาร์มตลอดทั้งวันพวก MMORPG อะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าให้ซื้อแพ็กเกจที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็จะแนะนำเป็น MVIP เลยเนาะเป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ คุ้มกว่าเนาะแต่ว่าถ้ายังไม่แน่ใจว่าเอ้ยมัน จะอะไรยังไงจริงไหมลองซื้อ 7 วันมาทดลองก่อนก็ได้นะครับ ยิ่งซื้อวันเยอะเนี่ยราคาก็จะยิ่งถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อ 30 วันเนี่ยก็จะตกเฉลี่ยวันละ 17 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะแต่ก่อนอื่นเราก็ทดลองใช้ดูก่อนได้นะครับ แล้วมันดียังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พอเราทำทุกอย่างเสร็จมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้าอุปกรณ์เลยนะ นี่ครับก็มีเวลาเนาะ ให้เราทำการล็อกอินเข้า Google Play นะครับ แล้ว ดาวน์โหลดเกม Cookie Run นะครับ หรือถ้าใครเล่นเกมอื่นๆด้วยก็สามารถดาวน์โหลดที่ Game Center ได้นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะว่า Cookie Run นะครับ เราเล่นหนีเตาอบ เราก็ต้องเลือกเกมให้ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องเลือก Cookie Run หนีเตาอบนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเลย อันนี้ผมก็โหลดและก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีปุ่ม Wi-Fi อยู่ทางด้านซ้ายก็เป็นปุ่มลัดของโปรแกรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟาร์ม candy กันดีกว่านะครับ ว่ามันอะไรยังไงนะครับ นะ ผมจะฟาร์มของลิ้นจี่นะครับ เราก็เหมือนเวลาเราปล่อยฟาร์มปกติเลยนะครับ ก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ พอถึง จุดที่ต้องออกก็ออกได้นะครับ อันนี้ก็ basic นะครับ เหมือนเราเปิดเกมแต่ว่ามันประหยัดทรัพยากรมากขึ้นแค่นั้นนะครับ แต่มันมีความพิเศษมากกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เดี๋ยวรอให้ถึงจุดก่อน นะครับ ใกล้ถึงจุดแล้วใกล้ถึงจุดแล้วนะครับ ยิงไอ้นี้ไปแล้วก็ออกไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงจุดที่ต้องรีแล้วนะครับนี่นะ ก็รีไปนะครับ เราก็ทำแบบนี้วนๆเหมือนเดิมได้เลยเหมือนฟาร์มปกตินะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูความพิเศษเลยดีกว่ามัน พิเศษยังไงนะ ให้เพื่อนๆนะครับ กด นี่กดคำว่าหน้าจอแยกนะครับ แล้วแต่มือถือแล้วแต่รุ่นนะครับ พอเรากดนะครับ มันก็จะมีปุ่มเกมของเครื่องอยู่ใช่ไหมข้างบนเนี่ยเป็นของ UgPhone นะครับ ข้างล่างเป็นของเครื่อง นะครับ เราสามารถเข้าเกม 2 ID พร้อมกันได้ในเครื่องเดียวนะครับ นี่คือความพิเศษนะ แต่ว่า มันอาจจะเอาเหมาะมาฟาร์ม ใครเล่น 2 ID แล้วต้องการฟาร์มหา candy พร้อมกันเนี่ย ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเอามาเล่นเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ที่ต้องแบ่งครึ่งหน้าจออะไรแบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวจะตัดฉากไปตอนที่ผมพาฟาร์มเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดฉากเข้ามาในเกมนะครับ คือเข้าได้จริงๆนะเข้าได้2 ID พร้อมกันนะครับ ID บนเป็น ID หลักผมนะ ส่วน ID ล่างเนี่ยก็เป็น ID กิ๊กก๊อกปาจิงโกะนะครับ ก็ไม่มีตัวไม่มีอะไรเลยนะ เป็น ID แบบเลเวล1อ่ะ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรามี ID หลัก ID รองเรานะครับ อยากจะฟาร์ม candy มังกรลำไยลิ้นจี่เนี่ย เราก็สามารถปล่อยฟาร์มได้เลยนะ อันล่างผมไม่มีตัวนะ ก็เลือกเดี๋ยวผมเลือกสักตัวหนึ่งนะครับ อัศวินละกันนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวผมปล่อยฟาร์มเลยนะ สมมุตินะครับ ว่าเป็นตัวเดียวกันเราก็ปล่อยนะครับ ด้านบนครบแล้วเราก็กดออกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ปล่อยได้จริงนะครับ พร้อมกันนะ นี่คือความพิเศษนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเราเปิดเกมจากเครื่องเนี่ยมันก็เปิดได้แค่อันเดียวเนาะก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์หรือว่าถ้าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ